วันนี้พาคุณแม่มาทาน tenjo ค่ะ รอคิวสักพักก็ได้เข้าแล้วค่ะ วันนี้มาทานที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ทานเซตเบาๆค่ะ 799 เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยดูราคานะคะ พอเข้ามาร้านแล้วพี่เขาก็เอาไอศครีมชาเขียวมาให้ค่ะ ส่วนอาหารนะคะ สแกน QR code แล้วก็เลือกอาหาร แบบไม่ต้องเรียกพนักงานเลยค่ะ เซตนี้นะคะก็จะมีทั้งเนื้อทั้งหมู มีกุ้งแม่น้ำ มีซูชิด้วยค่ะ มีซาชิมิด้วยนะคะ อาหารค่อนข้างครบเลยค่ะ ใครที่อยากจะกินทั้งปิ้งย่างทั้งซูชิก็แนะนำค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็มีให้เลือกทานหลายรสชาติเลยค่ะ จะออกเป็น feel ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีผสมผสมกันค่ะ มีเวลาทาน 2 ชั่วโมงเลยค่ะ อย่างเซตของเราก็จะมีกุ้งแม่น้ำด้วย กุ้งก็ไซส์กลางๆนะคะ ถือว่าดีค่ะ อันนี้ก็เป็นซูชิแบบช็อตนะคะ ทาโกะวาซาบิ วันนี้คุณแม่คือชอบมาก อันนี้เป็นสลัดแซลมอน อันนี้ต้องสั่งนะคะ อร่อย สลัดเขามีรสชาติแบบเปรี้ยวนิดๆ อร่อยดีค่ะ แซลมอนก็สดนะคะ ให้มาเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ มาทานในส่วนเนื้อกันค่ะ เนื้อนี่ก็มีให้เลือกหลายส่วนเลยนะคะ คือเราก็จำไม่ได้ว่าเรากดส่วนไหนมา แต่ที่แน่ๆคือเน้นลายสวยแล้วก็มันแทรกค่ะ แบบช็อตแบบนี้นะคะ จะสั่งกี่คำก็ได้ค่ะอะโวคาโดไข่ปลาแซลมอนอร่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าอยากกินพรีเมียมกว่านี้นะคะ ก็มีค่ะ แต่ในราคานี้ได้เอ็นกาวะแล้ว ส่วนตัวก็ชอบเอ็นกาวะมาก แต่ก็กินไม่ได้เยอะ กลัวอิ่มก่อนกินเนื้อย่างค่ะ เพราะว่าเขาปั้นมากับข้าวค่ะ feel แบบอยากกินเนื้อย่าง อยากกินซูชิ อยากกินซาชิมิ ก็ต้องลองมาที่นี่นะคะ ก็วันนี้มากินกับแม่สองคนนะคะ กิน 2 ชั่วโมงก็คืออิ่มจุใจเลยค่ะ เนื้อย่างกับชีสคือดีมากเลยค่ะ tenjo ก็มีหลายสาขาเลยนะคะ เพื่อนๆลอง search ใน Google ก็ได้นะคะ เอาจริงๆนะคะ ส่วนตัวนะคะ แม่กับเราเนี่ยทานบุฟเฟ่ไม่คุ้มหรอกค่ะ แต่ว่าชอบเพราะว่าความบุฟเฟ่เนี่ยมันหลากหลายค่ะ ก็ใครชอบความหลากหลายนะคะ ก็มาที่นี่ได้นะคะ ปิดท้ายด้วยขนมหวานนะคะ มีไอศครีมด้วย มีแพนเค้กแล้วก็มีชานมไข่มุกด้วยค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วกินกับแม่สองคนก็ประมาณนี้เลยค่ะ อยากให้ไปกินอะไรอีก คอมเมนต์ไว้นะคะ